สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถ3คันนะครับ สำหรับ3คันนี้ไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้า ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ สำหรับท่าน ที่สนใจ ผู้ประกอบการ ที่สนใจที่จะออกรถ2คัน3คันนะครับทางร้านเราสามารถทำให้ลูกค้าได้รถไปใช้นะครับ ครับ2คัน3คันก็ออกได้นะครับออกกันง่ายๆนะครับจัดกันง่ายๆ อนุมัติเร็วนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908588220 0933258446 นะครับ สำหรับท่านที่ สนใจที่จะสอบถามนะครับ เคสนี้ไปที่จังหวัดมุกดาหาร3คันนะครับ ใช้เวลา2อาทิตย์รับรถนะครับ ขอบคุณลูกค้า